बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।
สนับสนุนโดย ไทเกอร์ แอลเกิร์ล
ขอบคุณผู้อุปถัมภ์รายการนะฮะแอลเกิลแอโล ผมจำได้แล้วก็อะไรนะลาคอสผลิตภัณฑ์คุณภาพของ ไอ ซี ซี ปลายปีนี้กว่าหรือว่าต้นปีหน้าเขาจะมีงานที่เนี่ย ที่ไหนสหพัฒน์ที่นี่ใช่ไหมตึก ไอ ซี ซี สี่ถึงห้าธันวา หก สี่ ห้า หก ที่ไหนฮะ ที่นี่เดือนธันวาอ๋อเดือนธันวา คือใครมีโอกาสนะฮะคือสหพัฒน์เนี่ยปีนึงก็จะลดประมาณครั้งสองครั้งครั้งแรกนี่ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์งานสหพัฒน์แฟร์แล้วอีกครั้งหนึ่งคือปลายปี สี่ถึงหก ธันวาคือคุณเตรียมตังค์ไว้ในเดือนหน้าเนี่ยคือเขาลดทุกอย่างลาคอส แอโร่คือผลิตภัณฑ์ของที่นี่เนี่ยผมว่ามีเป็นประมาณเกือบหมื่นหมื่นแบรนด์นะนะสินค้านี่เป็นสิบสิบล้านชิ้นเลยนะฮะคือเขาเยอะมากทำไมทีมงานของเราทำไมเนี่ยเอาเรื่องจริงรองเท้าเขาว่ามี เหลืออย่างเดียวคือไม่ได้ทำรถขาย นอกนั้นมีหมดคือทุกครัวเรือนของประเทศไทยจะต้องมีสินค้าสหพัฒน์อย่างน้อยสุดคือมาม่า ถูกไหมฮะมาม่าผมก็ยังมีเสื้อลาคอส
หมู
จระเข้หันซ้าย
ยายาสีฟันแปรงสีฟัน
ยาสีฟันแปรงสีฟันอาจารย์หม่อมบอกคือทุกอย่างของสหพัฒน์ คือว่าไม่ใช่ว่ามานั่งทำงานอยู่ช่องนี้แล้วมานั่งแบบเชียร์เขานะแต่คือเขาทำงานคือเขาเป็นระบบนิเวศการทำธุรกิจแบบนิเวศคือหมายความว่าคือเขาไม่ได้ทำครบวงจรทั้งหมดเขาทำเพื่อให้ประเทศเรามันอยู่ได้ยี่ปัวอยู่ได้ซาปัวอยู่ได้ตัวเขาอยู่ได้ นึกออกนะอาจารย์คือสหพัฒน์เนี่ยเป็นต้นแบบบริษัทที่ดีเลยนะฮะของประเทศนี้
นึกไม่ออกมั้ง
อาจารย์บอกนึกไม่ออก อาจารย์จบนิเทศอ่ะผมจบการตลาด <laughs> ผมมองออกอาจารย์คือจริงๆสหพัฒน์เป็นบริษัทที่ดีแล้วมีคุณธรรมมาก
ก็คือช่วยอุดหนุนเนี่ยคนไทยคนไทยด้วยกันเองสินค้าไทย
ใช่ ใช่
นะว่าเออสหพัฒน์ก็คือบริษัทของคนไทย
ใช่บริษัทของคนไทย
อ่าซึ่งซึ่งเนี่ย
คุณพ่อเทียม
คุณคุณภาพของสินค้าเนี่ยมันก็สู้กับแบรนด์ต่างประเทศได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออุดหนุนอุดหนุนสหพัฒน์ก็เหมือนกับอุดหนุนคนไทย
คนไทยทั้งทั้งหมด
ช่วย ช่วยประเทศเจริญได้
ใช่ครับ
อันนี้คือเราพูดตามตรงนะ
ครับ
เพราะว่าบริษัทที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็เห็นจะมีสหพัฒน์
สหพัฒน์ครับ
นะที่มีอุปโภคบริโภค
ครบที่สุด
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
อ่าเนี่ยต้องต้องบอกอย่างนี้นะครับ
ครับ นะครับก็เตรียมตัวนะฮะสี่ถึงหกธันวานะฮะงานอะไรนะเขาเรียกงานอะไรสหพัฒน์แฟร์ ไอ ซี ซี Fair นะครับ สี่ถึงหก เอ๊ะมันตรงกับวันที่เรามาจัดรายการด้วยไหมผมไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องอ๋อศุกร์เสาร์อาทิตย์เอาวันอาทิตย์ได้เจอกันอยู่แล้วนะครับก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันใครอยู่ใกล้เคียงนะครับอยู่ต่างจังหวัดอะไรก็เหมารถกันมาแล้วกันเตรียมสตุ้งสตังค์กันให้พร้อมเอาแถวบ้านผมเวลาเขาไปจัดในแบบตลาดนัดอย่างเงี้ยนะเขามีนะสหพัฒน์สมัยก่อนนะเราจะไปซื้อของกันเต็มเลยนะครับฝากไว้ตรงนี้เอา เอส เอ็ม เอส กันเข้ามาต่อแล้วกันนะครับ คุณยุพดีนรมาศคุณยุพดีในปัจจุบันเธออายุห้าสิบสองปีเธอเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหก วันนั้นเป็นวันพฤหัสปีนักษัตริย์เป็นปีเถาะ ถามเรื่องแม่ที่เสียชีวิตมาเมื่อกุมภาที่ผ่านมาคุณแม่เธอเนี่ยอายุเจ็ดสิบห้าปี เสียวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์พฤษภายี่สิบแปดพฤษภาห้าเจ็ดชื่อคุณแม่สิริวัลชมมิ ตอนนี้แม่เป็นอย่างไรบ้างทำบุญไปถึงไหม
อาจารย์ขออนุญาตพูดนะ
เชิญครับ
ว่าดวงวิญญาณของคุณแม่เนี่ยทำบุญมาถึง คุณแม่ก็มีบุญอยู่แล้ว
ครับ
เป็นคนที่มีบุญอยู่แล้ว
ครับ
อายุขัยหมดจริงๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นบุญที่ทำไปลูกเต้าทำมาถึง
ครับ
บุญของคุณแม่ก็มีอยู่แล้ว
ครับ
ครับผม
โอเคเออประเด็นนี้น่าสนใจนะฮะมีคนสอบถามอาจารย์หม่อมนะฮะใน เอส เอ็ม เอส มาว่า ตั้งใจรักษาศีลข้อสุราเมรยะ สูบบุหรี่ถือว่าผิดศีลข้อสุราเมรยะใช่หรือไม่
ก็ต้องตอบว่าไม่ใช่
อ่า
ก็ต้องตอบว่าใช่ทั้งสองอย่าง
อ้าว ช่วยขยายความหน่อยครับ
ก็ใช้ปัญญาคิดเนี่ย
อ่า
ไอ้ที่บอกว่าใช่เพราะอะไรรู้ไหม
อืม
ถ้าหากคนดูดบุหรี่แล้วสูบบุหรี่แล้วเนี่ยมีอาการติด
ครับ
เขาเรียกว่าติด
อืม
เขาเรียกว่าเสพติดเนี่ย
อ่า
ก็จะผิดศีลได้
มีสิทธิ์ได้
แต่ถ้าหากว่าสูบแล้วฉันก็ดูดไม่ได้ไม่ดูดก็ก็ได้แล้วแต่
อืม แรกเลย
แล้วแต่จะดูดก็ได้หรือจะหยุดดูดก็ได้
อืม
ให้ให้หนึ่งก็คือว่าไม่ผิดศีล
อืม
ก็คือไม่ไปหลงไง
อืม
ศีลข้อที่ห้าเนี่ยสุราเมรยะมัชฌปมาเนี่ย
ครับ
มันหมายถึงการเสพติด
ครับ
สิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ครับ
อ่าแค่นั้นเอง
ครับผม
นั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบคือแบบนี้
ครับผม
ทั้งใช่และไม่ใช่
ครับผม
นี่ท่านก็ต้องดูตัวเองท่านพิสูจน์ตัวเองอย่าเข้าข้างตัวเองนะ
ครับ
เช่นถ้าหากว่าท่านจะพิสูจน์ตัวเองว่าโอเค ถ้าฉันไม่ดูสักสามวัน หนึ่งอาทิตย์อยู่ได้ไหมอ่า
ครับ
อ่านั่นเองก็ต้องดูเองครับ
มีสายจากคุณรัชดาจังหวัดชัยภูมินะครับสายจากภาคอีสานสวัสดีครับคุณรัชดา
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญครับ
ค่ะอยากจะรบกวนถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องเอ่อของ ธรรมทานนะคะเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าอยากทราบว่าที่ท่านฉันอาหารมื้อสุดท้ายค่ะอาจารย์ที่เราดูทีวีนะคะ ที่ไม่ทราบว่าท่านฉันฉันอาหารอะไรคะท่านถึงได้สมมติ มีเอ่อถึงได้ต้องมรณภาพค่ะอาจารย์ได้นะคะ
ยังไงนะ
ที่เราดูในเรื่องพระพุทธเจ้าศาสดาโลกอะค่ะอาจารย์ ฮัลโหล
คืออย่างนี้ คุณรัชดาเนี่ยเขาดูหนังมา
อืม
ใช่ค่ะ
พุทธเจ้ามหาศาสดาโลก
เออเออ
ใช่ค่ะ
คุณรัชดาถามว่าพระพุทธเจ้าเสวยอาหารมื้อสุดท้ายเป็นอะไร
ค่ะใช่ ใช่ค่ะอยากทราบ
ทำไม ถึงนิพพาน
อ๋อต้องแบ่งเป็นสอง
ใส่มากเลยค่ะอาจารย์
ขออนุญาตพูดนะ การเสวยอาหารของพระพุทธองค์เนี่ยไม่ใช่ว่าเสวยอาหารและเสด็จปรินิพพาน
ค่ะ
ครับ
นะแยกให้ออกนะ
ครับ
ค่ะ
อ่าแต่ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารมื้อสุดท้ายของของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่ที่ที่ได้ดูเนี่ยนะฮะกับที่ตามพุทธประวัติเนี่ยก็คือเป็นปกติ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลไม้กับข้าว ข้าวที่ผสมนม
แกงหมู
นึกออกไหม อะไรฮะ
แกงหมูไหม
ไม่ได้แกง
ไม่ได้แกงใช่ไหม
ในสมัยนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือถวายพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นเหมือนข้าวมัทุปายาต
อ่ะ ประมาณนั้น
เข้าใจยัง
ค่ะ
อ่าทีนี้ ไม่ใช่ว่าท่านฉันอาหารแล้วเสด็จปรินิพพานเพราะอาหารไม่ใช่นะ
อืมอืม
ไม่ใช่นะ เธอเข้าใจว่ายังไงไม่ใช่นะ
หนูก็ดูค่ะ
ท่านมีวาระของพระพุทธองค์ในการเสด็จปรินิพพานมานานแล้ว เธอเข้าใจไหม
หมายถึงว่าท่านรู้ว่าท่านจะปรินิพพานใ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 นระยะเวลานั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องท่านจึงเลือกบอกอานนท์ว่าให้เดินทางไปที่เมืองเล็กๆคือกุสินารา
ครับ
ค่ะ
เข้าใจไหมไม่เลือกเมืองใหญ่อย่างเช่นพาราณสีหรือว่าคยา
ครับ ครับ
นะฮะไม่เลือกเมืองใหญ่ๆ ท่านรู้ล่วงหน้าว่าท่านจะต้องเสด็จนิพพานแล้ว
ครับ
นั่นคือท่านรู้ล่วงหน้าแต่ไม่เกี่ยวกับการฉันและเสด็จนิพพาน
เออ
เข้าใจไหม
พอดีว่าในในทีวีจะเห็นว่าคือพอพอท่านจะจะจะฉันอาหารมื้อนี้ก็จะมีเสียงฟ้าร้องหรืออะไรมันจะว่า
อ๋อความหมายคือแบบนี้ฟังนะ
อะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยนะฮะเป็นองค์ที่สี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าดินสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน รับรู้ถูกต้องไหม รับรู้ตอนที่ท่านมาจุติ เป็นเบบี้บุดานะครับที่เก้าเจ็ดเก้าเนี่ยฟ้าดิน ก็มีการ แสดงปาฏิหาริย์ เช่นเดียวกันเมื่อพระพุทธเจ้าจะเสด็จไปนิพพานฟ้าดินก็แสดงเสียงฟ้าร้องฟ้าคำรามหรือต้นไม้ใบไม้ร่วงหรือว่าสิ่งต่างๆอาจจะเศร้าหมอง แต่ของร่วงมาจะเป็นของสวยงามนึกออกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
อ่านั่นนั่นคือสิ่งที่ฟ้าดินรับรู้ นั่นแสดงถึงว่าเราจะสิ้น พระบรมแห่งศาสดาแล้วนะ
อืม
แต่จะเหลือไว้แต่พระธรรมของท่านแล้วนะ เข้าใจยัง
อืมค่ะ
อืม เออ
อ๋อท่านถึงได้บอกว่าไม่ใช่เป็นการฉันมื้อสุดท้ายแล้วทำให้ทำให้ท่านมรเออท่านกับนิพพาน
ไม่ใช่
ค่ะอ๋อเพราะว่าในหนังลักษณะมันจะเขากลัวว่าคนอื่นจะจะมองดูว่าคนที่ถวายอาหารมื้อสุดท้ายน่ะมีคนที่ทำให้ท่านเจ็บป่วยแล้วก็ท่านต้องปรินิพพาน
ไม่ใช่ท่านท่านเจ็บป่วยมานานแล้ว
อืม
ท่านท่านสังขารท่านเนี่ยของพระองค์ท่านเนี่ยของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีอาการเอ่อเรียกว่าร่างกายเนี่ยตามสภาวะความเป็นจริง นึกออกไหม ท่านเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วท่านรู้วาระสังขารว่าสังขารไม่เที่ยง เข้าใจไหมที่ที่เราสวดบทต่างๆนะรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจัง เข้าใจไหมคือสิ่งที่เจ้าบอกเลยว่ารูปเนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยง มันเป็นไปตามกาลเวลาแม้แต่ของพระพุทธองค์เองเข้าใจยัง
ค่ะ
อืม
โอเค
แล้วทำไมท่านต้องบอกให้ให้ให้กับผู้ที่ถวายว่า อย่าอย่านำไปให้ใครทานต่อให้ให้เททิ้งเลยอะค่ะอาจารย์
อ่าสิ่งที่บอกว่าที่เธอดูหนังมาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งในพุทธประวัติเธอฟังดีๆนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะซึ่งส่วนหนึ่งนั่นแหละจะถูกหรือผิดอาจารย์ไม่ขอแตะต้อง
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้าที่อ่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ว่าพระพุทธเจ้าสิ่งหนึ่งที่เราดู ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็มีบ่งบอกบอกว่า ให้ให้เคทิ้งเลยอย่าให้ใครฉันเธอฟังดีนะ
ค่ะ
นั่นคือความหมายเหมือนว่า อาหารมื้อนี้เป็นของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยไม่สมควรที่จะให้ผู้ใดฉันแล้ว
อืม
และเป็นอาหารที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ออกแล้วว่าเหมือนว่าท่านน่ะจะละสังขารแล้ว ไม่ควรเอาสิ่งที่เรียกว่าความตายไปให้กับญาติโยมเข้าใจความหมายไหม
อ๋อ ค่ะ
เข้าใจยังมันต้องดูแล้วด้วยมีปัญญาด้วยมันจึงเข้าใจ
ค่ะค่ะ
อ่านั่นเองแต่ขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ นะแต่ซีรีส์เนี่ยก็ไม่มามาเผยเผยแผ่ว่าขณะที่นั่งฉันอาหารรวมกันระหว่างมีพระอานนท์พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะที่อยู่ล้อมวงกับพระพุทธเจ้าเนี่ยนะท่านก็เคยฉันอาหารร่วมร่วมกันและอาหารที่เหลืออยู่เนี่ยท่านก็ให้กับทานเป็นนกเป็นปลาหรือว่าญาติโยมที่นั่งรอเข้าเฝ้า ก็กินได้ฉันก็กินได้หลังจากพระพุทธเจ้าแต่มื้อที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงตรัสไว้เนี่ยมันมีความหมายเป็นนัยยะว่า ของของคนตายของของคนที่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 ไม่ดีอ่ะนึกออกไหมฮะก็เป็นสิ่งที่ว่าไม่สมควรจะให้คนไปกินต่อ
ค่ะ อืมค่ะค่ะค่ะ
เข้าใจยัง
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ค่ะ
ดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับนะครับ เอส เอ็ม เอส นะครับกราบสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ ขอบคุณอาจารย์กับธรรมะดีๆนะคะสาธุค่ะเอาง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะ
อืม
คุณลักษณาพรเกิดวันที่ห้ามีนาสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ห้ามีนาสองห้าสองสี่ขอทราบเรื่องการงานและเนื้อคู่ด้วยค่ะอาจารย์คะ
การงานจะดีขึ้นขออนุญาตผู้เจ้าของหนังสือนะฮะ
ครับ ครับ
การงานจะดีขึ้น แล้วก็ให้ทำบุญเสริมในเรื่องของทานในเรื่องของการปล่อยสัตว์
ครับ
จะเกี่ยวข้องกับการงาน
ครับ
ส่วนเรื่องคู่ครองก็จะดีเช่นเดียวกันในภายภาคหน้าแต่ไม่ใช่เวลานี้
ครับ ครับ ครับผมอ่าคุณสมชายนามสกุลทรัพย์ทองนะฮะ คุณสมชายเขาเกิดวันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองวันนั้นตรงกับวันพุธปีมะแม่ ช่วยดูแม่ให้หน่อยครับ แม่เขามีอะไรมีปัญหาแน่เลยเนี่ยแต่เขาเอาของเขามาเขาบอกช่วยดูแม่ให้หน่อยครับ
เออ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องขออนุญาต
อ๋อช่วยดูให้หน่อยไม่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 ใช่ดูแม่โทษผมอ่านผิด
เกิดวันที่อะไร
ยี่สิบสี่เดือนสิบปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองคนวันพุธ
โอ้อาจารย์ญาติพูดนะ
ครับ
ต้องระวังเรื่องของการถูกใส่ร้ายหรือว่า
อืม
เรียกว่าโยนเป็นแพะรับบาปหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของคดีความ
ครับ ครับ
ต้องระวังให้มากเลย
ครับ
แล้วก็เรื่องการเงินการทองสำหรับคนนี้นะ
ครับ คุณสมชายนะ
ให้ให้ให้ไหว้พระสวดมนต์แล้วให้ระวังการคบหาสมาคมครับผม
คุณสิริจากนครสวรรค์คุณอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญครับคุณสิริ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ เปิดกรรมเรียนครับอาจารย์ครับ
ขอทราบวันเดือนปีเกิดคุณสิริก่อนเร็ว
สิบวันเสาร์ที่สิบมิถุนายนสองห้าหนึ่งศูนย์ครับ
อาจารย์พูดได้ไหม
คุณสิริครับอาจารย์พูดได้ไหมครับ
ได้ครับ
อืม ชีวิตเธอไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน ครอบครัวความรัก หรือว่าสุขภาพ มันจะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกราฟวิ่งขึ้นวิ่งลงอะ
ครับ
ตามที่อาจารย์เห็นนะ
ครับ
เออ มันจะไม่นิ่ง มันจะดีเดี๋ยวมันก็ลงอีก เดี๋ยวก็ขึ้นอีก แต่สิ่งหนึ่งเนี่ย ที่ที่เธอสมควรจะทำให้ชีวิตดีขึ้นได้เนี่ยคือการกตัญญูกับพ่อแม่
ครับ
เพราะว่าดวงเธอเนี่ยจะดีหรือเลวเนี่ย ในชาติเนี้ยนอกจากตัวเธอเองแล้วผลที่จะช่วยเธอได้คือการกตัญญูเธอจำไว้นะ
ครับ
ดวงดาวเธอชะตาเกิดเธอแล้วมันตรงกับสิ่งที่อาจารย์เห็น ส่วนกรรมของเธอที่อาจารย์เห็นที่ส่งผลในปัจจุบันที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน คือเรื่องของคนรอบข้าง
ครับ
เรื่องของคนรอบข้างทั้งหญิงและชายเช่น ภายในครอบครัว ทำงานนอกบ้าน เรื่องคนรอบข้างมาจากกรรมเก่าที่เธอมีกรรมไว้กับ บริวารเรียกว่าทาส เรียกว่าเป็นทาสไพร่เลย ในสมัยที่มีการค้าขายทาสเธอมีกรรมกับทาสเหล่านั้นเลย ทาสเหล่านั้นมาเกิดเป็นพี่น้องเธอครอบครัวเธอเป็นผู้หญิงเป็นอะไรที่ต่างๆที่ผ่านเรื่องราวความรักหรือว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดเธอในในระหว่างเนี้ยที่มีเรื่องเข้ามาเนี่ยจากกรรมเก่าทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเธอต้องขออโหสิกรรมกับดวงวิญญาณทาสทั้งหลายที่เธอมีกรรมไว้สมัยที่ยุคขายทาสซื้อทาสกัน
ครับ
ทำบุญก็อุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณที่เป็นทาสที่มาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ก็ดียังไม่เกิดก็ดีที่เป็นกรรมกับเธอมาเป็นทุกข์กับเธอมาขออโหสิกรรมซะและชีวิตเธอก็จะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ครับ
ครับ
ครับผม
โอเค มีอะไรถามเพิ่มไหมครับ
ครับขอบคุณ อ๋อครับคือว่าปัจจุบันนี้ผมจะขายบ้านครับอาจารย์จะมีสิทธิ์ไหมครับ
อะไรนะ
จะขายบ้านจะมีสิทธิ์ขายได้ไหม
ได้แต่ว่าแต่ต้องรอ
ครับ
ได้แต่ต้องรอ
ครับ
อืมได้นะแต่ต้องรอ
ครับเดี๋ยวผมจะต้องทำบุญเพิ่มเรื่อยๆใช่ไหมครับอาจารย์ถึงจะสำเร็จไว
ต้องมาขออโหสิกรรมต้องใช้คำว่าขอเอาโหสิกรรมตามกรรมที่อาจารย์พูดไป
ครับ
จะได้ไม่มีอะไรมาขัดขวางครับ
ครับ
ครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับโชคดีครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับ มี เอส เอ็ม เอส เข้ามาพอสมควรนะฮะ
นึกว่าจะดูดวงให้อาจารย์บ้างนะ
ผมถามจริงๆนะต่างคนต่างดูได้เหรอ ผมถามตรงๆนะ
ต่างคนต่างหมอดูดูได้แต่หมอดูที่จะดูแล้วพูดออกมากล้าที่จะพูดหรือเปล่า
อืม
กล้าที่จะพูดถึงหมอดูคนหนึ่งไหมว่าว่าเป็นยังไงว่าเห็นยังไงและพิสูจน์ยังไง
อืม
เออก็ถึงจะพูดไงมันก็ดูได้แต่ว่ากล้าที่จะพูดหรือเปล่าแล้วที่ดูเห็นจริงหรือเปล่าข้อที่สองระดับฌานสมาธิระดับบุญกรรมแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อืม
เอ่อเขาดูกันยังไงไม่รู้แหละอาจารย์บอกว่าใครก็ได้มาช่วยดูให้อาจารย์หน่อยสิ
อืม
อาจารย์ยินดีให้ดูให้ช่วยแนะนำอาจารย์หน่อยสิ
อืม อืม
โดยเฉพาะเรื่องฌานสมาธิหรือสมาบัติ
อืม อาจารย์ผมเรียนถามตรงๆนะ คนเรามันสื่อวิญญาณได้จริงๆเหรอ
คนเรามันสื่อวิญญาณได้จริงอาจารย์ก็ต้องพูดตรงๆเช่นเดียวกันไม่ได้มาว่าสื่อไม่ได้สื่อได้
อืม เข้าใจ อืม
แต่ไม่ใช่ทุกคน
เราคือบางครั้งนี่ผมเห็นนะ คุณยืนอยู่ตรงนี้ คุณแอบอยู่หลังตรงนี้ คุณมาร้องไห้
มั่วเพราะมันเยอะแล้วเยอะเกิน
อืม ไหนคุณมาซิมากราบเท้าแม่ คือทั้งๆที่เราดูด้วยตาเนื้อ พวกเราไม่เห็นอยู่แล้ว
มโน
มากราบเท้าแม่ซะ
มโน
ร้องไห้ฝากบอกดูแลลูกด้วย ผมเคยเห็นแบบนี้ มันคือมโนใช่ไหม
มันคือมโนมันคือมโนเป็นการสร้างสร้างความเชื่อ
มันไม่ใช่ในฌานที่ มันไม่ใช่สิ่งในสิ่งที่เขาเห็นจากฌานใช่ไหม
เธอฟังนะ
ครับ
ถ้าวิญญาณมา
อ่า
ท่านทั้งหลายฟังดีนะถ้ามีวิญญาณอยู่ตรงนั้นจริงมาจริงเนี่ย
อืม
มันจะมีอะไรแปลกๆเช่น
เช่น
ไฟฟ้าจะกระพริบหรือจะดับหรือจะตก
หนึ่ง
สองจิ้งจกจะทัก
สอง
อ่าสามอาการคนที่อยู่แถวนั้นน่ะมันจะมีอาการเหมือนขนลุกขนพอง
สี่
อ่าจะเป็นอย่างนั้น
อ่า สามสาม
อ่าจะเป็นอย่างนั้นห้ามันจะมีเสียง เสียงอะไรต่างๆที่ที่เป็นและหากดวงวิญญาณดวงวิญญาณดวงหนึ่งใดต้องการจะให้รู้นะ
อืม
มันจะมีรอยเท้าที่เดิน
อืม
มันจะมีเสียง
เสียงเดิน
ครับ
อืมเหมือนลุงลุงผมตอนเสียตอนตอน
นี่คือเรื่องจริงมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม
ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นอาจารย์ก็บอกได้ตอนนี้สมมตินะ
ไม่สมมุติอะเอาเรื่องจริงเลย
เอาเอาสมมุติก็จะเปรียบเทียบสอนคนนะแกสอนคนเนี่ย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยตอนนี้มีดวงวิญญาณกำลังเดินมาละเป็นผู้ชายยืนอยู่ข้างๆของของคุณประเด็นตอนเนี้ย
เออ
อ่าตอนเนี้ยมีละมีดวงวิญญาณอยู่เนี้ย
อ่า อ่าผมโอบไว้
เนี่ย คนอื่นฟังก็จะเชื่อหมด
ใช่
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ไงตอนนี้ไม่มีอาจารย์สมมุติเนี่ยเธอก็อย่างเงี้ยอาจารย์สมมุติให้ฟัง
อ๋อ
เข้าใจไหมฮะ
อ๋อ
เออเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สื่อวิญญาณได้มันมีจริงแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนสองไม่ได้ทุกวาระไม่ใช่ทุกสถานที่
อ่า อ่า
นะเคลียร์ไหมท่านดูแล้วท่านเคลียร์ไหมตอนเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
เออท่านจะเชื่ออะไรเนี่ยอย่างงมงายอาจารย์เลยบอกสอนอยู่ตลอดว่าถ้าท่านจะเชื่ออะไรอย่างงมงายอาจารย์พูดตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า
อืม
แล้วก็พูดตามหลักว่ามันสื่อได้จริงเห็นไหมก็ไม่ได้ปิดบังว่าคนนั้นสื่อไม่ได้หรือคนนี้สื่อไม่ได้แต่ต้องต้องใช้วิญญาณ
อืมอืม
นี่คืออาจารย์เนี่ยพยายามสอนให้ให้ให้ชัดแบบนี้
อืม อาจารย์แล้วผมถามนิดนึงจากสภาวะธรรมบางคนเนี่ยไปไปดูในจอมอนิเตอร์แล้วปล่อยคนออกไปในสถานที่หนึ่งสถานที่ใดแล้วก็บอกกับมอนิเตอร์บอกกับเพื่อนๆที่นั่งข้างๆว่าเฮ้ยมันมีคนนอนอยู่ตรงนั้นมีคนกำลังเดินอยู่ตรงนั้นแล้วผู้หญิงหรือบางคนก็ ได้ยินเสียง นั่นคือมโนจิตหรือไม่
มันเป็นการสร้างสร้างภาพลวงในจิตให้คนเขาฟังแล้วกลัว
อืม
ให้คนเขาฟังหนึ่งกลัวสร้างภาพตามที่ตัวเองพูด
อืม อืม
ว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้ให้เกิดการมนุษย์เนี่ยมาเกิดการกลัวแล้ว
อืม
บวกกับบรรยากาศ
อืม
ฟังดีๆนะ
อ่านึกออก
บรรยากาศที่มันเป็นแบบนี้
เวิ้งวังเวง
นะ นะและอะไรทุกอย่างมันก็จะเป็นไปได้หมด
อ่า
เป็นไปได้หมดหมายถึงว่าเป็นไปตามความคิดของมนุษย์
อืม
เข้าใจความหมายไหม
อืม
เข้าใจป่ะแต่อาจารย์ไม่ได้บอกว่า
เข้าใจ
ทุกที่จะไม่มีวิญญาณนะแต่อาจารย์กำลังพูดก่อนว่าบางบางอย่างเนี่ยที่ที่ท่านเห็นเนี่ยมันมันเป็นการสร้างภาพ
ครับครับ อืม ครับ
อ่าบางสถานที่มีจริงแต่มันต้องมีสัญลักษณ์อย่างหนึ่ง symbolic หรือว่าการที่อาจารย์พูดอ่ะ
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
ครับ
ผีที่อาจารย์เห็นทุกตัวนะวิญญาณที่มาเนี่ยจะมีสัญลักษณ์หรือว่า
อ่า
symbolic มาตลอด แม้ทั้งลมแม้ทั้งไฟ ที่อาจารย์รับแขกหรือว่าไปข้างนอกแม้กระทั่งเสียง นี่คือเรื่องจริง นี่คือพูดตรงๆเนี่ย
คือเขาเขาจะมีสัญลักษณ์บอกมาก่อนเลยว่าเอ้ยฉันอยู่แถวนี้นะ
ใช่ถ้าเรา ถ้าเรา ถ้าเราจะเรียกเขามาด้วยนะ
อ่า
ว่าเขาสามารถที่เราสามารถที่จะติดต่อและเรียกเขามาได้เนี่ย
อ่า
เขามาเนี่ยก็ต้องมีอากาศมีอะไรแปลกๆในบรรยากาศอ่ะเพราะเขาเป็นพลังงานเนี่ยเป็นหลักวิทยาศาสตร์แล้วถูกต้องไหม
อ่านึกออกนึกออกนึกออก
เพราะเป็นพลังงาน
อืม
พลังงานก็คือคู่บวกคู่ลบที่ต้องสัมผัสหรือมีการเปลี่ยนแปลงในสภาวะความเป็นจริงของแวดล้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บพลังงานในโลกเราเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามเป็นเป็นวิทยาศาสตร์นิดหนึ่งนะฮะพลังงานในโลกเราเนี่ยมีหลายแบบ
นี่แหละแบบ
เป็นพลังงานลม พลังงานแสง
ใช่
พลังงานเสียง
ใช่
พลังงานจากฟอสซิลที่เราเห็นกันทุกทุกทุกวันนี้พลังงานจากคลื่น
ถูกต้อง ถูกต้อง ดินน้ำลมไฟใช่
วิญญาณเป็นพลังงานชนิดไหน
เป็นทั้งเป็นได้ทั้งหมด สุดแท้แต่วิญญาณดวงนั้นจะเป็นอะไร ถ้าวิญญาณดวงนั้นน่ะสังเกตไหมว่า ดวงวิญญาณดวงนั้นน่ะเขามีพลังงานเกี่ยวกับกระแสไฟหรือว่ามีผลกับกระแสไฟ กระแสไฟก็จะมีการกระพริบหรือดับ หรือว่าอาจารย์นั่งทำสมาธิ หรือการเดินธาตุไฟ นะไฟมันก็จะกระพริบเมื่อเมื่อยานยานสมาธิสมาบัติมันเป็นระดับหนึ่งแล้ว มันก็อาจจะมีการดับ ติด นี่ไงอาจารย์อธิบาย
เตโช
ถ้าหากว่าอาจารย์เดินธาตุลมมันก็จะมีลมเข้ามาไม่ว่าจะอยู่ในห้องก็ตาม
วาโย อืม
มันก็จะมีลมเข้ามา
อืม
เข้าใจไหม
อืม
อ่าอย่างเงี้ย พอถึงระดับปุ๊บมันจะปุ๊บเลย
ไม่ไม่อันอันอันนั้นคือในส่วนของการปฏิบัติธรรม
ก็เหมือนกันวิญญาณก็เหมือนกัน
ถูกไหม ในส่วนของวิญญาณซึ่งบางคนไม่เคยปฏิบัติธรรม
ก็เหมือนกันว่า เขาเขามีพลังงานอะไรหลังจากเขาตาย
อ่า
เช่น เขามีธาตุดินลมน้ำลมไฟก่อนที่เขามีชีวิตอยู่
ใช่
เขาเขามีเรื่องราวในเกี่ยวกับธาตุตรงนี้ในตัวเขา
อ่า ครับ
พลังงานวิญญาณก็จะเป็นธาตุนั้น
อื
เขียนอย่าง
มอ๋อเหมือนที่ตามตามตำราจีนรักษาคนโดยการใช้ธาตุนี่แหละ
อย่างนี้คือปัญญา ใช่ก็เนี่ยทุกอย่างมันเกี่ยวข้องเนี่ยพอคือ
อ๋อ ใช่ใช่ผมเข้าใจแล้ว
คนคนที่ดูรายการเนี่ยก็จะเข้าใจแต่คนไม่ดูก็จะไม่เข้าใจเห็นไหมก็คือรายการดีๆแบบเนี้ยที่อาจารย์บอกว่าเนี่ยอาจารย์ดีๆก็คือว่าไม่ว่ารายการดีดีตรงที่ว่าอาจารย์เนี่ยสามารถพูดให้เธอเข้าใจฟังเนี่ยอย่างคนฟังวันนี้ก็จะเข้าใจ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่บอกว่าตรงนี้มีผีผูกคอตายคนนี้ต้องการตัวตายตัวแทนเนี่ยท่านนึกดูสิ อาจารย์เจอผีวิญญาณมาเยอะมาก
อืม
อาจารย์เลยกล้าที่จะพูดและเข้าใจตรงนี้ไง
อืม
ก็ท่านอยู่ในบรรยากาศอย่างนั้นนะขณะนี้เดินไปห้องนี้อย่างนี้อย่างนี้อนุญาตนะเดินตอนนี้มีผีอยู่ตรงนี้นะใส่ชุดอย่างนี้อยู่ข้างหลังนะ
อ่า อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่มันยืนข้างหลัง เออ
เปล่าเลยในการเมคเขาสร้างเรตติ้ง เพราะคนเนี่ยชอบดูหนังพวกนี้ชอบดูเกี่ยวกับซีรีส์
สิ่งที่มันพิสูจน์ไม่ได้
สิ่งที่เป็นเงี้ยแล้วชอบตื่นตาตื่นใจ ก็ก็เกาะกระแสตามสื่ออาศัยสื่อ นี่คืออาจารย์พูดตามความเป็นจริงนะไม่ได้ว่าเลยนะแต่บางสถานที่เขาไปถ่ายอ่ะ มีแต่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นที่เขาพูดไปอยู่อีกทางหนึ่งที่อาจารย์เคยเห็น
อีกจุดหนึ่ง
อาจารย์เคยดูรายการนี้นะเขาพูดเนี้ยไม่ได้อยู่นี่เลยแต่อยู่จุดหนึ่ง
เช่นที่จังหวัดอ่างทองเป็นต้น
อืม
ที่อาจารย์เคยไปตอนนั้น
อ่าเคยไป
จำได้ใช่ไหมฮะที่ว่าศาลาการประเรียนเฮี้ยนๆเลยสุดๆเลย
ที่เอ่อตายกี่ศพวะ
โพธิ์ทองป่ะ
เอ่อวัดวัดอะไรนะ ต้องถามคุณเหมียววัดอะไรอ่ะ
อยู่อำเภอไหนของบ้านอาจารย์เลย
อ่างทองอ่ะ
อยู่สามโก้หรือโพธิ์ทอง
แสวงหา
อ๋ออยู่แสวงหา
เออ
อ่าอ่าอ่า
อาจารย์รู้ถึงแม้กระทั่งนะ
อ่า
ไปนั่งสมาธิที่เมรุเผาศพเนี่ย
วัดนั้นอ่ะ
คนเดียวคนเดียวเก่งอ่ะโปรดิวเซอร์เก่งที่อยู่ที่นี่ออกไปแล้วอ่ะวิ่งออกไปเลยหนีไปเลยอ่ะ มาตั้งกล้องถ่าย
ไม่
กับกับนั่นแหละ
ไอ้เก่งเราอะ
เก่งเรานี่แหละเก่งโปรดิวเซอร์ที่เนี้ย
อ๋อ ที่นี่หรือที่เดิมที่
ทีเนี้ยที่นี่ครับเก่งที่เนี้ยครับ
อ๋อ ที่ที่อ๋ออ๋ออ๋อที่นี่ใช่ไหม
เพราะว่าเพราะว่ามันมืดมากไม่มีใครกล้าอยู่บนศาลาแต่อาจารย์นั่งอยู่คนเดียว แล้วตอนหลัง
โปรดิวเซอร์
ก็ตั้งกล้องไว้ไง
เออ
อย่างเงี้ยตั้งไว้เงี้ยแล้วตอนหลังก็มันมีเสียงจิ้งจกเสียงทักตุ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 กเขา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 วิ่งลงเลยทิ้งกล้องเลย
เออ ทิ้งอาจารย์ด้วย
ครับ
โอ้
อาจารย์เนี่ยเฉยๆไง
อ่ารู้
อาจารย์รู้อยู่แล้วไง
<laughs>
ว่ารู้ว่าเขามาแล้วเขามานั่งอยู่ตรงนี้แล้วแล้วเขาให้อาจารย์เห็นทั้งหมดเลย ว่าที่นี่วัดนี้เมื่อก่อนเป็นบ้านลับแล เป็นหมู่บ้านลับแลในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
สองร้อยปีก่อน
ฟังดีๆนะ
อ่าฟังฟัง
ไปนั่งสมาธิที่โบสถ์เนี่ยนะ ลูกศิษย์นั่ง ไหว้พระประธานเนี่ย
อืม
จิ้งจกเนี่ยจิ้งจกนะเธอฟังนะ
อืม
จนลูกศิษย์เนี่ย
เหวอ
ปองนี่แหละพูดชื่อเลยปองนี่
อ๋อพี่ปองเราเนี่ย ฉันฉัน
อาจารย์อาจารย์ว่าเออเธอนั่งเฉยๆเราเห็นเกวียนเห็นคนนุ่งผ้าตุ่นสีแดงเข็นเกวียนข้างโบสถ์ครอกครอกครอก แล้วก็เดินมาที่ทางเข้าโบสถ์ แล้วก็มาบอกเรา ขณะที่เราเจริญกรรมฐานอยู่เนี่ย บอกว่าที่เนี่ยเคยเป็นอะไรมาก่อน
อื
แล้วเราก็ได้คุยกับท่านเจ้าอาวาส
ม อืม
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเป็นที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเคยและดำริไว้ว่าจะต้องสร้างอะไรเมื่อก่อน
อื ม อยู่ตรงนี้แหละ
แล้วทำไมพม่าถึงตีเข้าไม่ได้ มันมีอาจารย์ชี้ทุกจุดเลยตรงนี้เมื่อก่อนเป็นน้ำยังไงขีดวงไว้เลย
อืม เดี๋ยวนะ
เป็น
ใช่ที่เดียวกับแม่น้ำที่อาจารย์เข้าไปนั่งแล้วรู้สึกไปเห็นพระอะไรด้วย ใกล้ๆกันไหม
ไม่ใช่ไอ้นั่นอีกที่หนึ่ง
อันนั้นอีกที่หนึ่งใช่ไหม
ไอ้นั่นที่หนึ่งที่เอาไว้หาพระพระที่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 ถูกขโมย
อ่าใช่ใช่ ที่อ่าที่ที่ที่หายไปแล้วโยนลงน้ำ
เออเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย หมดเวลา
เอาหมดเวลาโอ้กำลังเพลินเลยคือเรื่องแบบนี้เนี่ยมันจะสนุกกันท้ายรายการ <laughs> อาจารย์ก็ชอบ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่อาจารย์ชอบคืออาจารย์อยากจะเปิดเผยถึงพูดความเป็นจริงแบบมีหลักวิทยาศาสตร์และหลักเหตุหลักผลตามหลักพระพุทธเจ้าที่ท่านสอนไว้แบบนี้
อ่า
ว่าอาจารย์เนี่ยสัมผัสเนี่ยคือในฐานะที่สัมผัสได้เห็น
ครับ
แต่อาจารย์ไม่ได้บอกว่าอาจารย์จะสัมผัสได้ทุกที่ได้เห็นทุกที่เห็นไหมอาจารย์พูดเห็นไหมจากปากอาจารย์
ครับผม ครับผม ครับผม
เลยสอนคนว่าที่ดูอะไรต่างๆเนี่ยมันมันมันไม่
เข้าใจครับ
มันไม่จริงอ่ะมันไม่จริงในบางเรื่องในบางเรื่องอาจารย์พูดเห็นไหมในบางส่วน
ครับผม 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 ครับผม
เพราะว่าเหตุผลอย่างนี้ไม่จริงบางนี้ท่านลองนึกดูสิเนี่ย
ครับผม
อยู่ในสถานที่มืดหรือกลัวอะไรเงี้ย
อ่า
นั่นแหละเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะคนที่ดูรายการนี้ว่าถ้าหากใครมีมีมีครูบาอาจารย์หรือว่าผู้ปฏิบัติธรรมที่ที่ดีนะฮะฝากด้วยว่าอาจารย์อยากให้มาดูดวงอาจารย์บ้าง
อืม อืม อันนี้ท้าหรือชวน
ชวนให้มาดูดวงไง
ชวนนะ มามาดูดวงอาจารย์หม่อมหน่อย
เออให้มาดูอาจารย์อยากรู้
อยากรู้เหมือนกัน
ว่าอาจารย์เนี่ยมีชีวิตเป็นยังไง
พูดชื่ออะไรไหม
ชะตากรรมเป็นยังไง
ชวน
แล้วทำไมถึงมาเป็นอาจารย์หม่อม
อ๋อ ดิฉันสัมผัสได้
เออ ไม่แล้วบอกว่าให้ต้องดูอย่างนี้ต้องดูแบบนี้ว่าการดูดวงเนี่ยต้องบอกว่าอีกเดือนหน้าอาจารย์จะเจออะไรเอออย่างเงี้ยเป็นของจริง
เออ อ่า
เดือนหน้าอาจารย์ต้องต้องเป็นยังไงและอาจารย์เคยทำอะไรไว้เมื่อตอนอายุเท่านี้อย่างเงี้ย
เออ
ให้ดูแบบเนี้ย
เออ
อาจารย์ต้องให้ดูเนี้ย
เออ
หรือว่างั้นอาจารย์ดูดูให้หมอได้ไหมได้ อาจารย์บอกตรงนี้เลยว่าได้ ให้บันทึกเทปไปด้วยอาจารย์จะพูดเลยว่าคนนี้จะทำอะไรมาในชาตินี้แหละ
ครับ
แล้วเดือนหน้าจะต้องเป็นยังไงอีกสามเดือนเป็นยังไง
ครับ ครับ แล้วเขาจะตอบอาจารย์ว่าไงรู้ไหม เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
อันนี้คือพูดไม่บอกว่าท้านะอาจารย์กำลังสอนให้คนฟังเนี่ยให้คนฟังมีปัญญาให้คนฟังคิดไง
เออ ครับ ครับ
ไม่ได้ท้าว่าอาจารย์เก่งนะแต่อาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์พิสูจน์ได้
เข้าใจ ครับ
ตามที่อาจารย์พูดแบบนี้
ครับ
ครับ
ดิฉันสัมผัสได้เอ้าก็ลารายการเลยไหมลาเลยดีกว่าเนาะวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะเวลา
ครับครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะขอบคุณผู้ทำรายการครับ บี เอส ซี Cosmetology แฟชั่นขนตาปลอมฮะอะไรนะ
หายไข้เลยพูดหายหมดเลยหายเจ็บคอเฉยเลย
ผมสัมผัสได้ครับ อยู่นี่ จบรายการก่อน
แล้วไม่หายหายไข้จริงนะเนี่ย
จริงป่ะ
นี่เผยมาพูดเด็กบอกว่าตอนนี้อาจารย์รู้สึกมันไม่ซึมแล้วไงมันรู้สึกว่าความความร้อนเนี่ยบรรยากาศตอนนี้นะความร้อนออกจากหัวแล้วมันรู้สึกมันมีอุณหภูมิบางอย่างเนี่ยเข้ามาดินน้ำลมไฟรู้สึกมันโอเค
อ่า ชุ่มคอ อ่า ครับ
ตอนนี้ตอนนี้หายจากไข้เลยนะเนี่ย
ครับ
ตื่นเลยเนี่ยตาตื่นสว่างเลยเนี่ย
ดิฉันสัมผัสได้ค่ะ ขอบคุณผู้ทำรายการครับ บี ซี Cosmetology แฟชั่นขนตาปลอม บี ซี บาย ปนัดดาน้ำดื่มน้ำแร่ใหม่เจริญปุระเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกสายขอบคุณสายตาทุกผู้สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।